ปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ สิบ ชนิดที่ห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรไทย มีอะไรบ้างไปดูกัน สำหรับเอเลี่ยนสปีชีส์หรือสิ่งมีชีวิตต่างถิ่น ส่วนใหญ่มักจะสร้างปัญหาให้กับระบบนิเวศมากกว่าสร้างประโยชน์ โดยพวกเอเลี่ยนสปีชีส์พวกนี้นะครับ จะทำให้สิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมเดิมก่อนที่พวกมันจะเข้ามามีจำนวนลดลง ตัวอย่างเอเลี่ยนสปีชีส์เช่น ปลาหมอคางดำ ปลาหมอมายัน หรือปลาหมอบัตเตอร์ที่แพร่พันธุ์เร็ว นิสัยดุร้าย ปรับตัวได้ดี และกินสัตว์ประจำถิ่นจนมีจำนวนที่ลดลงอย่างรวดเร็วส่วนสาเหตุที่ปลาเอเลี่ยนสปีชีส์เหล่านี้มาแพร่พันธุ์อยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติของไทย เกิดจากการลักลอบนำเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรมประมง งั้นเรามาดูปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ สิบ ชนิดที่กรมประมงห้ามนำเข้ามาในไทยกันดีกว่าว่ามีปลาอะไรบ้าง ไปดูกันครับ หนึ่ง ปลาหมอคางดำ สอง ปลาหมอมายัน สาม ปลาหมอบัตเตอร์ สี่ ปลาทุกชนิดในสกุลชิดล่า และปลาลูกผสม ห้า ปลาเท้าสายรุ้ง หก ปลาเทราสีน้ำตาล เจ็ด ปลากระพงปากกว้าง แปด ปลาโกไลแอดไทเกอร์ฟิช เก้า ปลาเก๋าหยก และ สิบ ปลาที่มีการดัดแปลงหรือตัดแต่งพันธุกรรม จี เอ็ม โอ แอล เอ็ม โอ ทุกชนิด และนอกจากนี้ยังมีสัตว์น้ำอีก สาม ชนิดที่ห้ามนำเข้ามาเช่นกัน ได้แก่ ปูขนจีน หอยมุกน้ำจืด และหมึกสายวงน้ำเงินทุกชนิด